Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่าง ๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ตื้อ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 
ตื้อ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 
ตื้อตื้อ
แป๊บนึง
ตื้อตื้อ
แม่ง ไม่ร้องไม่มีความพร้อมเพรียงกันเลย
มึงก็นับก่อนในหนึ่งสองสาม
พอพอโอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ARK แล้วเป็นยอกๆกันทำไมวะ วันนี้เรามาในธีม Star Wars เว้ยนะครับแล้วก็จะมีดาบเลเซอร์คนละสี
ดาบเลเซอร์
นะครับ
ดาบเลเซอร์ด้วยนะ
ดาบเลเซอร์
แล
เรา
เลเซอร์
เลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์ที่เป็นนิวเคลียร์ป่ะ
นี่ สี่สี
อ้าว ไอ้โบ๊ทอยู่นี่เหรอ
อ่า เออจำจำเออเรารู้แล้วพี่เราควรเรียกชื่อกันยังไงเรามีสีดาบเว้ยเราเลยรู้ว่าใครเป็นใครเขา
อ๋อ
ใช่
ดาบออกปั๊บอ่าเอาดาบออกปั๊บ ปึ๊บแล้วก็วิ่งเอาวิ่งวนอ่าวิ่งวน
ไม่หมด
แม่งงง
วิ่งวน ใครคือใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> รู้เลยไอเนี้ยวอปไอเนี้ยวอปตัวใหญ่สุด
เออตัวใหญ่สุดโอเคครับก็วันนี้นะครับเราได้ทำการลง mod Star Wars มาก็จะมีปืนนะครับปืนและปืนอะไรนะพี่พี่เฟิร์ส
ถึง
ปืนเลเซอร์เนี่ยแหละถูกแล้ว
ปืนเลเซอร์แล้วก็ปืนสตาปืนแล้วก็ดาบแล้วก็ดาบ
เลเซอร์
เลเซอร์
แล้วก็จะ
แล้วก็ดาบเจได
แล้วก็แล้วก็จะมีเป็นพลาสมานะครับคือการเป็นลูกกระสุนของปืนนั่นเอง
เออ
อืม
นะครับวันนี้นะครับ
มัน
บ๊อบเป็นนี่ป่ะบ๊อบบ๊อบบ๊อบเป็นนี่ป่ะนะพระไอและเป็น
อาร์ก็ได้ อ่า
Stormtrooper เด็กโขงมา
เดี๋ยวก็
ไม่ใช่ วันนี้นะครับก็ดาบนี้บอกเลยว่าแรงมากฟันทีเดียวเกาะพังเลยหรือว่าเกาะเป็นบางก็ไม่รู้แต่ฟันจริงเกาะพังแล้วก็ตายเลยนะครับเพราะเป็นดาบที่แรงมาก
แม่งฆ่ากูไปตั้งสองรอบสัตว์
นั่นเนี่ย
เนี่ยดาบ
โอเคมาเข้าเรื่องกัน
ดาบฟันสองทีเนี่ยต้นไม้ขาดมาเลยอะ
ใช่เอาลองฟันต้นไม้ดูนะครับวันนี้ครับเราจะไปจับตัวอะไรกันพี่เฟิร์สที่เพิ่งอัพมานะครับนี่ฟันต้นไม้ของเธอบึ้ม
เออ
เออ
ตัวจิงโจ้
นี่ไงได้เห็ดแล้ว
อ่ะตัวอะไรนะ
ตัวจิงโจ้
นี่ไง
บอกว่าจิงโจ้
แม่งฟัน
โจ
จิงโจ้นี่กินเห็ดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กินเห็ด
โอเคแล้วก็ตัดต้นไม้เลยพี่
แลมัชรูม
ตัดต้นไม้เลยพี่เนี่ยมีเห็ดอยู่ด้วยเนี่ย
แล้วจะไปแล้วจะไปจับตรงไหนกัน
นี่อย่าให้จับพี่เราจับตรงไหนตามหิมะใช่ป่ะตอนนี้รู้สึกว่าเราควรจับเอาไว้นะเอาเห็ดก่อน
โอ้โห ได้แลมัดรวมอื้อเลยหกหกอันแล้วเนี่ย
พี่ พี่ ระวัง ระวังไฟกันเองพี่
อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
ระวังบั๊กนะ บั๊กเข้าไปตายอย่างเงี้ย อื้อ
มันมีตัวอะไรอยู่บนพื้นด้วยตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรนี่
ตัวไหนตัวไหน
ตัวมันเหมือนเหมือนตะภาพอะอะไรวะเนี่ย
ไหน แพงตอน แพงตอน
พี่พี่พี่โตมาได้ไงวะพี่ไม่รู้จักตัวเนี้ยเรียนไดโนเสาร์มา
ยิงแม่งเลย
ไอสัตว์
ยิงแม่ง
ยิงแม่งเลย
ยิงอ่ะ
จู้จู้จู้
ยิงอ่ะยิงอ่ะ ยิงอ่ะเมื่อกี้ยิง
อ้าว
อ้าว อ้าวตายเลยอ่ะ
ยิงตัวนี้ไงเฮ้ยปืนแม่งแรงมากเลยเนี่ย
โอเค ชายพี่เฟิร์สจับได้จากที่ไหนบ้างครับอยากจะรู้ว่า
จับอะไรล่ะ
จับตัวที่เพิ่งอัพมาไงเห็นจิงโจ้
อ๋อจิงโจ้ใช่ไหม
เออ
เออ
ผมว่าดาบลงเลยครับเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน
เออ
เอาปืนขึ้นมาเถอะ
ถือปืนถือปืนถือปืนโอเค
ผมว่าเราควร
อ่ะแล้วใครใครวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
จำ
แล้วเนี่ยวอปแน่ๆเนี่ยวอปเนี่ยวอป
จำได้จำได้เดียวพี่บ๊อบอ่ะ
โอ้โอ้
ถึงใครยิงวะ
แรงนะเว้ย
แรงนะปืนอ่ะเลือดลดเลย
มาปะ เราจะไปจับตัวกันนะครับ
คือตัวเนี้ยมันจะเกิดตามป่า
พอเร็วตื้อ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 
ตื้อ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขึ้นขึ้นยานบินไม่ใช่เหรอวะนี่เป็นอะไรเนี่ย
ตื้อตื้อ เออแล้วขึ้นยานมีขึ้นนก
มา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 ขึ้นยานขึ้นยาน
เราไม่มียานบินพี่นี่แหละยานบินสมัยนี้เนี่ยเรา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 เนี่ยเรานั่ง time machine ของโดเรมอนมาไง
เดี๋ยวนะเราเราขาดอะไรไปเปล่าวะ
เฮ้ยปีนขึ้นไม่ได้ว่ะ
เราขาดอะไรไปเปล่าวะ
กด E ไง
ขาดอะไรพี่
อ่าโอเค
ขาด
หรือมันจะกด G อ่ะ
ขาดดาร์คเวเดอร์ไหมเนี่ย
กด G
<laughs> ท่านผู้นำ
จากไปเดินไม่มี
เอาเหรอ
เราเป็นหัวหน้าพี่
โอ้
เราเป็นสตอมเอาโอ้ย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 เราเป็นสตอม
เออขาดเวเดอร์ ระวังล่วงระวังล่วงอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
กด กดไอ้นี่ด้วยกดกดนอนไป
ไปไปจับไหนพี่ไปจับพี่เพิร์ดไปทางไหนครับ
นี่นี่นี่ใครที่หมอบเนี่ยโอ้จะล่วงจะล่วงโอ้ยล่วง
นั่นไงนั่นไงมีคนติดบั๊ก
พี่เขาบอกให้นั่งพี่ยืนทำไม
เฮ้ยพี่ก็นั่งแล้วพี่หมอบ
อ่าแล้ว
ต้องนอนต้องนอนเลยต้องนอน
เลย อ๋อต้องนอนเลยเหรอ
เออต้องนอน
เออ
โอ้
เลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เป็นไงวะเนี่ยไอสัตว์
เอา
บันไดอยู่บันไดอยู่ตั้งห่างไอ้เหี้ยเอ้ย
คือหน้าพี่ข้างหน้าเลยคือข้างหน้ากดข้างหน้าคือ
ขึ้นข้างหน้าง่ายกว่า
นกคือนก
อ่าโอเค
อ่าโอเค โดดขึ้นมาเออโอเค
นอนเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยนอน
ต้องนอน
นอนแป๊บ
เลยนอนเลย
เลยกด
นอน
กดกด X
X กด X
ริมริม พี่อาร์มนอนริมริมเดี๋ยวนอนตรงกลางพี่ไม่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เออ
กด X
อ่ะแล้วถ้าเราตรงกลางอ่ะ
กลางกลางก็ได้
ตรงตรง
เออนั่นแหละ
มีคนนอนตรงกลางว่ะ
พี่เฟิร์สครับไปตรงไหนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอาร์มมันจมตัวอาร์ม
เอ้ยใครเลือกใครเลือก ใครเลือกวะใครเลือกวะพี่บ๊อบ
ตัวอาร์มมันจม
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบใครจมข้างๆผมเห็นเลยข้างๆอ่ะ
อาร์มอาร์มอาร์ม
อาร์มอาร์ม
อาร์มจมไปแล้ว
พี่อาร์มลงตรงกลางพี่อาร์มลงตรงกลางเลยพี่อาร์ม
ตัวมันจม
เฮ้ย เฮ้ยแต่แต่ไม่ติดติดอยู่ติดอยู่ไปได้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 
ไปโอเคโอเคอย่างนั้นนะโอเคได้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 
ระวังล่วงนะมึงตรงนั้นอ่ะเคยเจออยู่
ว่า ว่าตายแน่นอนอ่ะ
เออ เอาเอางี้อย่าอย่าบินสูงมาก
ไปทางไหนพี่บ๊อบ
เพื่อความ
ไปข้างหน้าตัวลายยิงแม่งจิ้ว
โอ้ frame rate ตกโหลดโหลด
นะพี่เราเราคุยทางไหนกันพี่
เอ่อมันจะเกิดอยู่แถวแถวป่า
นี่เขานี่นี่เราไม่เรียกว่าป่าอีกเหรอครับ
เออ
มันนี่มันป่าหิมะ
เออ มันหนาวขนาดนี้มันคงไม่อยู่นะ
ไอ้เหี้ยป่าป่าโคตรเยอะเลยสัตว์
อ๋อมันอยู่ <laughs> บ้านเราเนี่ยพี่ป่าเนี่ยบ้านเราเนี่ย
อืม
เออน่าจะเกิดแถวบ้านเราเนี่ยแหละ งั้นเราไปแถวบ้านเรากันก่อนดีกว่ามะ
คือโอเค
แล้วแต่ได้หมด
มันจะมาหิมะจะมาคือตอนนี้ทุกอย่างเป็นหิมะครับเพราะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วมันก็ไม่มันยังไม่เอาหิมะออกสักที
เออมัน
มันมันเป็นหน้าหนาวไงหิมะเลยตก
เดี๋ยวนะ พี่เฟิร์สมันมันหิมะทั้งเกาะเลยป่ะเนี่ยทั้งเกาะ Ark เลยป่ะ
ใช่ทั้งเกาะเลยทั้งเกาะเลย
อ๋อ
ดังนั้นมันก็จะอยู่ในเขตอบอุ่น
อืม
พี่บ้านเราไม่เหลือเลยอ่ะ
โอ้อะไรวะน่ะ
พี่ครับ
เฮ้ย
พี่
จอดนกจอดนกเราวิ่งกันไปดีกว่า
บ้าน พี่บ้านเราหายไปไหนหมด
เออบ้านหายว่ะ
อ้าว เอาบ้านหายว่ะเฮ้ย
มึงอัพที
เราสร้างกันมาเป็นชั่วโมงเลยนะ
มึงอัพกันทีบ้านกูหายหมดเลย
Holy shit
Holy shit มากเลย
โฮลี่ชิตที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วคุณ แล้วคุณ เราควรมีบ้านเหล็กครับโอเคครับ part หน้านะครับเราจะตั้งความหวังนะว่าบอกคนหวังคนดูเลยว่า part หน้าเราจะไปจับเราจะไปฆ่าบอสแมงมุมกันโดยที่ทิ้งดาบ
เอ้ยล่วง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 
ใครใครใครหล่นใครหล่น
ใครล่วงใครล่วงโอ้ย frame rate ร่วง
มันคนละลวก
โอ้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 นกโดนนกโดน
โดนยิงโดนยิง
นกโดน นกโดนตี
เอาเลเซอร์ยิงเลยพี่ลุย
หยุดก่อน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 โอเค
เอาเอาเอานก
โอ้สี่ frame rate ขอบคุณครับ
นก
อ่ากูล่วง
นกเฉยนกนก
เอาเอาเอาเรียบร้อย
นก อยู่เฉย stop stop
stop stop
พี่มันจะตก
กูล่วง กูล่วงอยู่ข้างล่าง
อยู่นั่นแหละพี่ดีแล้ว
โอ้กลับกลับ
อยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้โอ้โอ้ โหเกือบหล่น
หาย
อ้าวไอ้เหี้ยกูหล่น
นั่นไง
หล่นให้ตกไม่ไม่ไรอยู่ไอ้
โอ้โอ้โอ้โหโดนแล้ววะเนี่ย
นกเอาเอานกอยู่ที่พี่โดนนกอยู่นี่โดนนกอยู่นี่
เฮ้ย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  ติดอยู่ติดอยู่ไม่เป็นไรไม่ล่วงไม่ล่วง
โอเคโอเคไปหยุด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 
อืม
โอ้โห บนบุยฆ่าตัวอะไรเอ่ย
อืม
อืม
ไอ้แมลงนั่นไง
อย่าอย่า
แมลงต้องใช้ดาบ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งนี่เราอยู่ในยุคของไอ้นี่
สตาร์มอ
นี่ไง
Star Wars พี่มอก็บ้าแล้ว เฮ้ยดาบ
โอเค
ปืนแรงมากนะปึ๊บนัดเดียวตายอ่ะ
ปืนแรงปืนแรงยิงดอกเดียว
จิงโจ้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
นัดเดียวหายเลย
ลองยิง ลองยิงตัวตัวนึงพี่ที่แบบเป็นโหดๆดิ นกเดียวสักตัว
นี่ไงไอ้วอปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
อย่าเลยพี่
เดี๋ยวชุดเกราะก็ต้องมาทำใหม่อีกโอ้โห
เฮ้ยเนี่ย เออไม่ตายไว้ร้อง
เนี่ยคาโนคาโนคาโน
สองนัด
แป้วเอาตายแล้วเนี่ยพาราซอตาย
นะ
เดี๋ยวแล้วแล้วนกนี่
ยิงนกยิงนก
นี่ยิงอะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นเลยนี่ปีกปีกแม่งบัง
อุ้ย
<laughs> ปีกแม่งบังมองไม่เห็น
อะไรพี่
สามเม็ดพาราซอตายอ่ะ
ใช่ใช่
โคตรแรงอ่ะ
อยู่ อยู่ไหนกัน
แรงดิ นี่จะใช้ดาบใช้ดาบคงนัดเดียวคงทีเดียวจอดอ่ะ
อุ้ยจิ้ว
มันคือดาบ มันคือดาบเลเซอร์พี่มันมันไม่ใช่
แล้วเขาอยู่ไหนกัน
ดาบ มันมันไม่ใช่ดาบ SteelSeries อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วฮัลโหล
ตัดฮัลโหล
เฮ้ยนก นกอยู่ข้างบนพี่เอาลงมาดิ
ไม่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 โอเค คิดว่าจิงโจ้มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะ เพราะว่าป่ามันเยอะแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลยตรงเนี้ย
โอเคนะอยู่แถวนั้นแล้วก็เราอยู่ตรงกลางทำไมขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
อุดมไปด้วยเลยนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นมีขึ้นเครื่องแล้วพี่
ขึ้นเครื่องเหรอแป๊บนึง
เราต้อง ไปออกรบแล้วตือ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 
เออ
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ตือตือ
อ่ะขึ้น
อ่าโอเคขึ้นละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละอึ๊บอึ๊บ
พร้อมบินไหม
ไม่พร้อม
เดี๋ยวนะแล้วอาร์มอ่ะ
โอเค
เออพี่อาร์ม
จมจมอยู่ในปีกอยู่เหมือนเดิม
โอเคไป
พี่อาร์มมันไม่ลงพี่ว่าอยู่ข้างๆเนี่ย
จมเลย
let's go ไป
ไม่ล่วงไม่ล่วงแน่นอนบินมาขนาดนี้แม่งล่วงก็เฮี้ยละ
อืม
เราต้องบินหานะครับบินหาเรื่อยๆให้ให้เจอ
อ๋อ
พี่รู้สึกหนาวเหมือนผมไหม
หนาวดิ
หนาวดิ
โอ้โหโคตรหนาวเลยพัดลมจ่อขาเลย
<laughs>
กูเรียกว่าเดือหนาวในเกมโหฮัลโหล
แม่งคน เออ
เฮ้ยหายากเหมือนกันนะเนี่ย
หายากดิ
แต่เราไม่ต้องกลัวพี่เราเป็น Star Wars
อืม
ตื้อตื้อ
เอ้ย
ดื้อ
ตื้อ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 
ทำไม ทำไมไม่ใช้เรดาร์ล่ะท่านท่านทำไมท่านไม่ใช้เรดาร์ครับ
โอ้ต้องถามโดเรมอนเรากลับมายุคนี้ ยานยังไม่มีเลย
ยานยังไม่มีเลยเออ
เราเราใครเขาจมจมมาตรงกลางแล้ววะเนี่ยพี่เฟิร์สนี่หว่า
ยานี่มันต้องหย่อนหย่อนด้วยป่ะ
พี่พี่เฟิร์สนี่โอ้โห
มันมันหย่อนยาน
อ่า
ใช่ใช่อยู่ตรงกลาง
จม
อย่ายิงนะเว้ยอย่ายิงนะเว้ย
จม
อยู่
ยิงนี่
บิน
หายาก
กูโกรธจริงๆนะเนี่ย
จะยิงทำไมแล้ว
พี่ตัวตัวนี้ความสามารถมันทำอะไรได้บ้างพี่เฟิร์ส
กระโดดไกล วิ่งเร็ว
โดดไกลวิ่งเร็ว
แล้วก็เอาเอาเพื่อนเนี่ยไว้ในกระเป๋าหน้าท้องได้
เย็ดจ้ะ
เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วมันแล้วมันกระโดดถีบขาคู่ได้ไหมฮะ
โดดถีบขาคู่ใส่หน้าวอปได้เลยอ่ะ
กูเข่าคู่แม่งเลย
จระเข้ฟาดหางแม่งเลย
ไอ้เขตนี้มันเขตหนาวจริงนะเนี่ย
งงงง เอ้ยมันหนาวหมดเลยนะเนี่ย
เออหนาวจริง
เห็นเห็นบ้างไหม
กลัวเลยพี่ตือตือดือตือตือ
ตื้อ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 
แม่งเอ้ย ใส่ซาวกันมัน
ตื้อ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 
เออโอทีเล็กทีเล็ก
เฮ้ย
ตื้อตื้อ
พี่ เอาทดสอบทีเล็กกันดีกว่าเว้ยมา
เออมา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 
ทดสอบด้วยดาบเหรอ
พี่ เอาคนเดียวเลยลงมาเลยดาบคนหนึ่งใครกล้าหาล่ะพี่อาร์ม
โอ้โห
ไอ้เอากูอีกแล้ว
<laughs>
ตัดไม่ต้องเลย
พี่อาร์มลุย พี่อาร์มลุยเลยข้างหน้าข้างหน้าตัวนั้นน่ะพี่
ลุยอะไรไม่ลุยโอ้โหตัวอะไรวะน่ะ
มา กูลุยเองก็ได้มา
อ๋อ
พี่เฟิร์สตัวได้พี่เฟิร์สตัวได้พี่เฟิร์สตัวได้เลย
มามามา
โอ้สไปโนเลยเหรอ
เออเราไม่มีตัวนี้ด้วยเราอยากเอาเชนอยากจับมากเลยอ่ะแต่พัดพัดนี้ไม่จับ
เดี๋ยวนิ่งๆไว้ก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวล่วงแป๊บนึง
อ่า ส่งผมส่งเอาไปส่งผมเฟิร์สอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้ไปเปล่าเดี๋ยวโดนงับ
เฟิร์สลงเลย
เฮ้ยมันสปิน
โอเคมา อู้
ลุย พระเอกครับ
อยู่ไหนวะ
เออ
นั่นนะพี่
อยู่ไหนวะ
ลงเฟิร์ส
แล้วกดลงไงวะเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ยามลงแล้ว
ว้าว
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ยามลุย เออเออแหละเออ
เอ้ยมันวิ่งหนีไปแล้วอะ
มันกลัวพี่แน่เลยพี่พี่เอาเม็ดยิงมันเม็ดหนึ่งอ่ะ
อ้าว
อ่ะลงมาแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่งเข้ามาแล้วแม่งเข้ามาแล้วแม่งเข้ามาแล้ว
พี่อาร์มเพิ่งยิงพี่อาร์มเพิ่งยิงเอาดาบฟันพี่อาร์มมันจะตาย
ตายแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยยิงแรงมากเลยเนี่ย
โลฮาน
สามสี่นัดตายเอ้ยเดี๋ยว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 
เออ
เฮ้ย raptor raptor ระวัง raptor
แต่ raptor เฮ้ย
ระวังนก
raptor raptor ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบพวกเรามาพังสงครามมาพังโลก
<laughs>
ตัวตา
อุ้ยทีเดียวตายเลยน่ะ
แม่งดาบฟันทีเดียวตายเลยอะ
โคตรแรงอ่ะ
โอ้โห
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของความแรงเลยเพราะถ้าเป็นดาบเหล็กดาบอะไรมันฟันสองทีก็ตายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่นี่คือดาบ
เฮ้ยโดนแมลงโดนแมลง
นี่มันคือดาบไฟอะพี่
เออ
โอ้
โอ้ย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 
วม
ทีเล็ก
มา
ไหนทีเล็ก
ทีเล็ก
ไหนทีเล็ก
ไหนที่เล็ก
ไหนทีเล็กเล็กเล็กจริงป่ะเล็กจริงป่ะ
ทีใหญ่
แต่ว่าทีเล็กไม่เห็นอยู่
อ่าได้เนื้อน่องมาด้วยโอ้โห โหแมลงแมลงแมลง
โอ้ยนั่นมัน raptor
ไหน raptor
เออและโจโจผมชื่อเอกชื่อเอกดีดีดี
อ้าว
คิดดีทำดีเฮ้ยปืนเลเซอร์แม่งยิงไกลมากเลยนะพี่ดัว แม่งมาแล้วพี่
ใช่ใช่
เฮ้
โอ
ย
โอ้ยนกน้กนกนกใจเย็นนกใจเย็น
นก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 
ใจเย็นนกใจเย็น
โอ้ กูนี่จม
แมลงมัน
กูนอนแป๊บ
แมลง
กูนี่จมดินเลยครับ
มาแรงมาแรงโอ
เอือ้
เฮ้ยกูมึน
แมลงแม่งก็ โอ้โหนกแม่งก็หมุน
มึน
<laughs> สปินมีไร้ราวเลยเนี่ย
เป็นมีไล่ไล่ไล่ลาว
มิสปิน
พี่เทีย
อ้าว
มิส
กำลังมา ทีเล็กกำลังมาใช่ปะ
ไหนทีเล็ก
จม
ทีเล็ก
โอ้นี่ไงตัวตัวนู้นไงตัวนู้นไง เอาส่องก่อนยิงก่อน สี่ห้า
มันติดมัน มันติดเหล็ก
นี่มันป้อมปราการชัด
ติดเหล็กว่ะเวลายิงเนี่ย
เจ็ด
ตาย
อุ้ย โอ้ย
อ้าวเรียบร้อย
โอ
ตายโอ้้ย
แรง
ไม่มี
โคตรแรงนะเนี่ย
เนี่ย
พี่ยุคนี้ไม่มีอะไรสู้ Star Wars ได้เว้ย ตื้อตื้อตื้อ
แน่นอน ดื้อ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 
<laughs> นี่มันป้อมปราการสตาร์วอร์
ป้อมปราการป้อมปราการเออดีเลยนะ
นี่แม่งบวกกันจะ อ่ะนอกเรื่องกันละ
เอาพี่อาร์อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงอยู่ข้างบนนี่ไง
เอาแล้วใครอยู่แล้วใครอีกคนนึงอะ
อยู่ตรงกลางเนี่ย โดนอยู่เนี่ย
พี่พี่อยู่ข้างล่าง
ใครอะ
มารับกูหน่อยเฮ้ย
เอากำ
ว้าวลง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 เฮ้ย
เออนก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 
โดนปีกคนดีเว้ย
มามามา
ไอพี่รีบไปก่อนที่เราจะตายอะพี่หนาวหนาวหนาว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจุดไฟด้วย
ขาโลสองตัว
ไปบนบนหลังอะไรนะ
ใครเขายืนอยู่บนหลังวะเนี่ย
แป๊บแป๊บขึ้นขึ้นบันไดแป๊บ ปีนเออปีนได้ละโอเค
คาโนวิ่งมาแล้วเออ
แต่ปืนนี้มันแต่ปืนนี้มันดีดนะพี่
เรียบร้อย นอน
พี่ใครวะเนี่ยนอนอยู่
ฮะ ตรู
ไอ้
คือ
เอง
คือ
เนาะ
โอ้ขี้ใส่กู
เลเซอร์นี่ไม่น่าดีดเลยนะเนี่ย
ยิงตูดแม่ง
แม่งดีดมากอ่ะ
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวชุดพัง
เออ
ยิงตูด
มามามา ไปหาจิงโจ้ต่อดีกว่า
เออ
จิงโจ้มันอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นเลย
อ้าวแล้วอะไรมาว่าทำไมขี้
ขี้อยู่ตรงหน้า
อ้าว อ๊อฟมึงขี้ออกมาเหรอ ตรงหน้ากูเลยเนี่ย
อืมเอาไปเอา
อืมขี้จิ้มมาตรงหน้ากูอีกอืมโอ้โห
นั่นแหละเด้ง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 
ผมผมว่าน่า น่าจะประมาณน่า น่าจะประมาณเขตน่าจะประมาณเขตนี้
เด้งเด้ง
โอ้โหบ๊อบแม่งขี้แตก
แหละพี่ เพราะมัน
อืม
มันไม่หนาวมากอ่ะน่าจะอยู่ได้
ใช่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 น่าจะแถวแถวนี้แหละ
โอ้โหพี่แม่งพัดแรงมาก
โอ้โหพายุหิมะมาอีก
จุดไฟอ่ะต้องจุดไฟ
เราไม่มีไฟในบนบนหลังนะพี่ไม่มีอย่าลืม
ไม่มีเราต้องจุดข้างล่างจุดข้างล่างดีกว่าจุดข้างบนนี่นกไหม้ตายหา
ไม่มีไม่มี
ครับเราเห็นทุกคนครับเราถึงแล้วครับทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับ
ไหนครับ
ไม่เห็นครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่ายิงเดี๋ยวนกตาย
อย่ายิงเดี๋ยวโดนนกไอ้เหี้ย
มันลั่นมันลั่นไอ้สัตว์กูไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
โอเค
อ่าโอ
เฮ้ยบานเลยว่ะ
โอ้โห โอ้โหอื้อเลย
โอ้เยอะเลยเนี่ย
ตัวอะไรอะ
พี่ถามอีกตัวอะไร
นี่มันแข็ง
อ๋อจิงโจ้
จิงโจ้ไงเออ
จิงโจ
อ๋อโอ้โล
เฮ้ยเฮ้ยปืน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 อย่ายิงนะอย่ายิงนะใครไม่มี
แข็งคารู
ยาสลบอย่ายิงนะมึง
โอเค
เดี๋ยวคุมคุมนก
ต้องใช้ยาสลบเหรอ
โอ้ โอ้โอ้อย่าไปลูก
เฮ้ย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 มัน
ใครใช้ยาสลบเด็
แม่งวิ่งแม่ง
มันจะวิ่งหนี
แม่งโดดไวมากอะ
ใช่ไง
โอ้โห
มันโดดไวมากอะ
ตอมซุปเปอร์
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เออ
อะไรแม่งกระโดดมา
stormtrooper ไม่มีปืน
โอ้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 
อ่า ถือปืน
ใช้ปืนใช้ปืนเลเซอร์แล้ว
Stormtrooper ใช้ดอกยาสลบไปสัตว์
เฮ้ยสี่ตัวนี้แม่งแม่งนิ่งเลยพี่ อ่านิ่งดีมากดีมาก
นิ่งดิ นิ่งดีมากตีเลย อ่าตียิงไป
หลับหลับไปดิหลับไปดิ
หลับ ไม่หลับวะ
หลับดิหลับ
โอเคหลับหนึ่ง
อ่ะหลับแล้วหลับหลับแล้วหลับแล้ว
เฮ้ยเราหลายตัวเราหลายตัวกลับบ้านหลายตัวเออ
เออโอเค
นี่จะเอา
เอาเรา
มันเหมือนหนูอ่ะ
กลับไปเป็นฝูงใช่ไหม
มันอยู่ใกล้บ้านเราพี่ไม่เป็นไรหรอก
นะ เออ
เฮ้ยเราถือว่าง่ายมากเลยมันอยู่ใกล้เราเนี่ยโอเค
ใช่
ป่าสามตัว
อ่าล้มไปสามตัวรวดเลย
มันจะกิน rare mushroom
แลมัชลูมอ่ะ
rare mushroom อ่า
แลมัดลง
อ่าใส่เข้าไป ซึ่ง rare mushroom เนี่ยมันจะหาได้จากต้นไม้หรือไม่
อ่าให้ใคร
ต้นไม้เนี่ย
ก็
อ่ะฮะ
เอาเนี่ยเอาดาบเลเซอร์เนี่ย
ผัก
เอาใครขี่นกไปเนี่ย
บัว บัวทีเดียวเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ต้นไม้จากต้นไม้เขตหนาวไหมเหรอพี่ต้นไม้พวกนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ต้นไม้นี้ต้นไม้กงกลาง
เขตหนาวอ่ะเออเอาต้นไม้กงกลาง
เออแล้วก็เป็นไอตัวนั้นด้วยไอ ตัวแองกิโลอ่ะฟาดหาง
ใครก็ใช้ดาบวะเนี่ย
มัน
โอเค
อ่ามีตัวอะไรบิน
มันมันมืดพี่
ค่า taming ขึ้นละ
ผ่านมา
โอ้โหเริ่มมืด
นี่เราลืมไอ้นั่นหรือเปล่า ลืมไอ
เริ่ม
ยาสลบอ่ะ
ใส่อยู่พี่ใส่อยู่
โอ้แม่ง
ลวงไหม
ใส่ไปสามตัวเลยนะ
เห็นเป็นปืนเลยอะเห็นเป็นเลเซอร์เลย
โหแม่งมืดว่ะ
มืดแล้วอ้าย
โอ้โหมืดมาก
มืดแย้ว
มันมืดมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนนกโดนนก
ใครยิงใครยิงนก
ได้แล้ว
ใคร
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วแล้ว
ใครไปฟันโดนนก
เย้
โอเค
มันเหมือน
ได้ทั้งสามตัวเลยปะ
มันเหมือนอะไรวะ จิงโจ้เหรอ
ก็มันจิงโจ้ไง
จิงหน้า หน้ามันเหมือนอะไรวะ
ตัวต้องใช้อาร์ตัวต้องใช้อาร์นะพี่
หน้าเหมือนหนู ต้องใช้อานต้องใช้อาน ขามายัง
อ่าอ่า อ่า
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
อาใช่ไหมพี่
อืมปาปา
โอ้โหมองไม่เห็น
เฮ้ยแม่งมืดอ่ะใครมีไฟมั่ง
ปาปา ไปเอาไอ้นั่นมาไปเอาที่ขี่มา saddle อ่ะ
ตัวเราจะมันกลับบ้านนะครับไปทำอานนะครับ
อืม
ครับ
โอเคเรา
ป่ะ
เราต้องสองคน
เราไม่ได้เอาอานมาอานต้องคราฟ
เรา ไม่เราไม่คิดว่าเราจะ จับตัวนี้ได้ด้วย โอเคตาม
ได้เยอะขนาดนี้ด้วยนะ
จริงๆเราก็สี่คนสี่ตัวนะครับก็เดี๋ยว
สี่คนสี่ตัวเออ
ถ้ามันมีอะไรก็พยายามทุกคนลงไปเคลียร์ทางด้วยนะครับ
นั่นไง raptor โอ้โห
เออได้ได้ได้
ไป
ไม่ไม่
วิ่งมาแล้ว
ปอง
มันหนีมันมันหนีเร็วมันหนีเร็ว
อ๋อโอเคโอเค
มันเคลื่อนที่
แมงปอง
โอ้โห
เร็วกว่า raptor อ่ะ
พี่แมงป่องข้างหน้า
เออแมงป่อง
นั่นอีกโอ้
ลงไปเป็นเจไดหน่อยสิ
แมงป่องเคลียร์ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
อ่ะลงมาแล้วเมื่อกี้
เป็น ไปเป็นอัศวินเจไดกันหน่อย
เราไปเคลียร์เส้นทางกัน
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยเนี่ย
ใช่ไงมันรีบวิ่งเร็วมาก
พูดเร็วเลยอะ
เออ
งั้นวิ่งไปเลยไม่ต้องรอมัน
เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่ง วิ่งไปเลยวิ่งโอ้โห raptor สองตัว
ทุกคนน้ำหนักยังโคตรเยอะเลยเอาไป ไปเดี๋ยวดูมันวิ่งเลย
ตามตามมาเปล่าตามมาเปล่า
ตามตามตาม
ตามอยู่ตามอยู่
ติดติดเลยอะติดเลยอะ
โอ้นกโดนอะไรนกโดนอะไรวะ
คือแทบจะกระวิ่งแล้วก็โดด
เอ
เอาละครับ
ไปเลยอ่ะ
้ยล่วงล่วงล่วง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยจิงโจ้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 พี่
อย่างเงี้ย
lightsaber lightsaber โอ้โหมึงตายก่อนเฮ้ยพี่ lightsaber ลิงมันลุมลิงมันลุม
โอ้โอ้โห
ลุย lightsaber เอาตายเอาลิงตายเอา มึงจะเก่งไปไหน
โซฮานตาย
มึงจะเก่งไปไหนพี่พี่พี่อาร์มไม่
กูยังอยู่
โซฮานตายเหรออ๋อยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่
ไอ้สัตว์
อยู่เหรอ
ผมว่าเราเดินเดี๋ยวพี่เดินกลับบ้านเราเลยเหรอถึงข้างในบ้านเราใกล้ๆ
โอเคโอเค
สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านไม้
เฮ้ยเฮ้ยยิงระวังยิงระวัง
เออ
พี่เฟิร์ส
สุดท้ายแล้วก็ยังอยู่บ้านไม้เนาะ
โอ้โห
โอ้โห
จิ้ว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 
จิวจิวจิวแป๊บเดียวตาย
กี่ กี่ part กี่ part บ้านไม้ก็สำคัญที่สุด
ยิง อืมแม่งเสียงแม่งโคตรดังอ่ะจิ้ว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 
มีมีมียานไหมเนี่ยอยากขับยานแล้วไปยิงแม่ง
อ้าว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 นั่นอะไรเนี่ย
มาครับอ่านกัน
เนี่ยคาโน
เฮ้ยศพพี่เคอยู่เลยว่ะพี่แต่กี่
อ้าวอ้าว
part กี่ part แม่งก็ยังเป็นศพอยู่เหมือนเดิม
โอ้ไททันโบอา
เจอป่ะ
เขาเรียกว่าอ่าเคครึ่ง part นะ
เค
เคครึ่ง part
ไม่มาสัก part เลยเดี๋ยวพี่อ่ะยิงครับแต้มสิวนะฮะ
แต้มสิว
ยิงตรงที่หัวนมอะไรอย่างเงี้ย มามาเรารีบทำอายเลยพี่สอนคนครับอายเลยครับโอเค
มามามา
มีบ้านมายังอยู่นี่
อ้าวนี่มันเทราโนดอนนี่หว่า
โอเคพี่ ได้ทำการ craft ของแล้วนะครับเพราะผม craft ไม่ได้ของพี่เฟิร์ส craft ได้ก็คือเกมนี้คือคุณอย่าอัพของมั่ว นะครับเอาของมั่วพอ
มันมีเลเวลมันมีเลเวลของมัน
มีแต้มจำกัดก็คือแต่เห็นไหมครับถ้าคุณแต้มไม่พอก็จะอัพอะไรไม่ได้แล้วนะครับตามนี้เลย
อ่า saddle ของมันเนี่ยก็ใช้หนังห้าร้อยอันใช้ขน
ครับ
ครับ
แมมมอสร้อยห้าสิบอันใช้ไฟเบอร์สองร้อยอันแล้วก็ใช้เหล็กอีกเจ็ดสิบ
ต้องอัพเลย ต้องอัพ อ่าเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ไอ้ขนเนี่ยครับห้า
เอ่อ
ขน
ร้อยอันแล้วก็ใช้นี่สอง
ของมันเลเวล
สอง
เลเวลห้าสิบ craft ได้
อ่าครับดิพี่ครับเมื่อกี้อัน
ครับสี่อันมั
สี่อัน
เอ้าเฮ้ยนกไปอีกแล้วเฮ้ย
นชื่ออะไรวะลืม อ้าวบินนะตาม
เฮ้ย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 นกนก
ตามนกเฮ้ยพาเราตามนก อ่าครับสี่อันใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่อันโอเค
เออขึ้นไงวะเนี่ย
อ่ะใครก็ได้ไปควบคุมนกสิ
เอาเอาเอา เอามันไปไหน
รอสักพักหนึ่งนะ
บินไปไหนของมันวะเนี่ยเฮ้ย
นี่
อ่าโอเค
มีคนเข้าเซิร์ฟมาป่ะ
เฮ้ยบินอะไรของมันวะเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งอันได้หนึ่งอัน
อ่า แล้วหนึ่งอันโอเคสองอัน
เอาไปใส่เอาไปใส่แป๊บไปใส่แป๊บไหนลองนี่ลอง
กด กดยูแม่งดิวดิ
อ่าเราไปใส่ เอ้ยไปที่ smithy ไปหามา ไปเอาของมา
มานี่ได้แล้ววะพี่
มันตามใครวะ
นี่นะ
โอเค
เคเค
นี่นะโอ้
อ่ะ
โอ้
โหคนเร็วอ่ะ
เอาแล้วอีกสองอีกสองตัวไปไหนอะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ใน smithy
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตอบ
เอาไอ้ชิ้นนกแม่งไปเองอีกแล้วโอ้ อะไรของมันวะเนี่ย
กูเกลียด นกมึงอยู่
ลอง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 ขึ้นนกดิมันจะไปไหนของมัน มันอยากไปไหน
อ๋อมันตาม
พี่ขี่โอ้
มันตามโบ๊ทอยู่อ่ะ
อ๋อ
พี่
นกมันตามโบ๊ทอยู่อ่ะ
เอาเหรอ
พี่ดูดิโคตรไกลอ่ะ
ใช่ใช่
วิ่งโคตรไวอ่ะ
พี่อาร์มขึ้นไปดิพี่อาร์มพี่อาร์มลงขึ้นไปดิขึ้นยังไงวะ
ตัวไหนอะ
เนี่ยกระโดดโคตร
ไอ้ดู
ขึ้น
ไกลอ่ะ
พี่ดูธงหน้าบ้านดิธงหน้าบ้านไปตาม Steve Family เว้ย
เออ
ยิงแม่ง
ยิงเผาแม่ง
นี่ไง
ถล่มแม่ง
เห็นป่ะกระต่ายเอ้ยไม่ใช่กระต่ายเด็กจิงโจ้
กระต่ายเฉย
เนี่ยกระโดด
วู้
กับวิว
เอาตัวไหนตัวไหนอะ
หูย
นี่
มีตัวไหนเหลือมั่งหาไม่เจอ
อีกสองตัวหายไปไหนอะอีกสองตัวหายไปไหนอะ
เอออีกสองตัวไปไหนอะ
เอออีกสองตัวหายไปไหนวะ ตามหาดิ
ข้างล่างเปล่า
โหมันเน้นกระโดดนะเนี่ย นี่ไงนี่ไง
อ๋อสลับบนบนหน้าผาสูงอะไรอย่างงี้อุ้ยตาไว้กรีดหน้าผาสูง
ยกไปอีกแล้ว
และ
โอ
อีกตัว
้
อีกสองตัวแม่งหายไปไหนไม่รู้
เอาแล้วนกตามกูมาทำไมเนี่ย
อ้ายลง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 
โอ้โบ๊ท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 หยุดก่อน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 
กดกดคิวอยู่ใช่ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บเจอตัวแล้ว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 
อ๋อ
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอานมาขี่หน่อย
กำลังปีนขึ้นเขาอยู่ <laughs> ล่วง
แป๊บแป๊บแป๊บตามตามมันให้อยู่ตามมาอยู่ตามมาอยู่
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
บอกแล้วว่าอย่าตามใจ
เออโอเค ตามมาตามมาสองตัวนี้โอเคน่ารัก
อ้าวหิวกูหิวฮัลโหล
มามามาเอามาเอา
อู้ นี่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 อ่าโอเคนี่นี่นี่
พี่อยู่ไหนกันนะ
โอ้ยหิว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 
เรียกจิงโจ้มาอยู่แป๊บหนึ่ง
เจอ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 แล้วกำลังขึ้นไป
นี่เนี่ยนี่ไง
วู้
ปู
วู้โอ้ยแม่งน่ารักว่ะตัวเนี้ยโคตรน่ารักเลยตั้งแต่เล่นมา ไปเลยทีทีเล็กมึง
ใช่
อ่าอ่า
กากแล้ว เฮ้ยพี่เอาขึ้นยังไงวะ
อ่ะมา
แป๊บแป๊บแม่งโคตรหิวเลยฮัลโหล
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในกระเป๋า
อ้าวเข้ามาอยู่ในกระเป๋าได้ด้วยเฮ้ยเออ
<laughs> ได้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 
เย้
นี่ไง
วู้
นี่ไง
เออ ดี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  เออ
เฮ้ยสะดวกมากอ่ะ
ใช่
แล้วมัน
สะดวกสะดวก
สะดวกมากแน่นอน
นี่ไงอยู่ในกระเป๋าแล้วเนี่ย
แม่งนอนอย่างนั้น
อยู่ในกระเป๋า
อ่า
มาพี่ถึงไฮไลท์ตอนจบคลิปแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะทำไมยิง
ไฮไลท์ไฮไลท์
มา
แป๊บแป๊บแป๊บกูหิวฮัลโหลแป๊บนึงใจเย็น
แล้ว แล้วอยู่ในกระเป๋านะเว้ยแต่ตัวแม่งบิดบิดเบี้ยวๆแบบเป็นก้อนเลยอะ
มาพี่เราไม่ใช้
อ่าแน่นอน
เราไม่ใช้ปืนแล้วพี่เราจะใช้ดาบกันมา
แล้วออก
มีอาหารให้กินไหมเนี่ย
ใช่มา ยิงปืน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 
อาหารอยู่ไหน
ปืนไรไม่เอาดาบเลย
ลองยิงปืนดิลองยิงปืน
เดี๋ยวหาอาหารก่อนอาหารหิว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 
ไม่เอาปืนไม่เอาปืน
มันจะโดน
ดาบเอาดาบเอาดาบ
มันจะโดน
อาหารอยู่ไหนวะเนี่ย
ลงลงดิลงจากไอ้นั่นเนี่ย ลงจากไอ้นั่นเนี่ยโจเดี๋ยวโจตายมา
เออโอ้โหนี่น่ารักมากเลย
มาแล้วแล้วเฟิร์นก็เลยมาดาบกันเลยพี่มาสี่คนมายืนกันรอบๆสี่มุม
ใช่
เฮ้ยหิวหิวหิวฮัลโหลหิว
ใช่กูน่ารัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูน่ารัก
คนหิว คนหิวหรืออะไร
คนนะหิว แม่ง
ไหนอะอาร์มอยู่ไหนอะ
โอ้ย เป็นพิษเลย
อาร์มอยู่ไหนวะ
มาพี่อาร์มมา
อาร์มอยู่ไหนวะ
เราสู้แล้วพี่มาเราเป็นนี่เลย Star Wars มา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน นี่นี่
มา Star Wars ตอนจบ
เอาอาหารมาให้ที
นี่นี่นี่เอาไปเอาไป
น่ารัก
มาเร็วมาเร็ว
น่ารักน่ารัก
Star Wars ตอนจบมามา Star Wars ตอนจบไม่ต้องมาหน้าลงน่ารักพี่มาเร็วบูกัน
น่ารักน่ารัก
ไหนวะอาหารเป็นไหนวะ
ไหนวะ
ที่หน้ามึงอะ
ไหนวะไหนวะ
มาสี่คนสี่มุมสี่มุมมา
น่ารักน่ารัก
พร้อมครับ
ลากลากลากที่หน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งยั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 งรอก่อน
มาแล้ว ยังอ่ะยังยังเนี่ยไม่เอากูก่อนคนแรกเลยเนี่ย
สี่มุมพี่สี่มุมสี่มุมสี่มุมพี่
เอากูก่อนคนแรกเลยเนี่ยชัวร์เลย
อ่าพร้อมนะ
สาม
สาม
สอง
สองพี่อาร์ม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 มา
หนึ่ง อามามา
อยู่นี่
มาพร้อม Star Wars กัน
สามสอง
สอง
มันทำไมมันต้องหา
พี่มาตก
ไอ้เหี้ยมีพายุหิมะ
ตัววะ
เฮ้ยโอ้ยค่อยเข้าเลยบรรยากาศ
ด้วย
สามสองหนึ่งลุย
เฮ้ย
ยาว
เฮ้ย
ยาวยาว อ้าวไปไป
<laughs>
อุ้ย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 
ข้าเป็นแมดวินดูโอ้โห
อ่ะไม่มีใครตายเลยวะ
นี่ไงไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหตายเลย
วอปแม่งคนแรกเลย
อะไรวะแมดวินดูตายคนแรก
เออ
วาย
เออเออ
อุ้ย
อ้าว
ตายโอ้โห
เปียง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 ผมแล้ว
โอ้ ย
ชนะ
ไอ้โบ๊ทแม่ง
ชนะเว้ยอุ้ยดาบคาพี่วะอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ดาบแดงมันดาบซิดนี่หว่าซิดมันชนะจะได้
เออซีดมันชนะเตไดเว้ย
ชนะทุกคนเว้ยพี่ไอ้ดูดิดาบพี่วะแม่งคาอยู่เงี้ยเออ พี่วะดาบมือ
อ้าวแล้วกู
มามา ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน
กู กูเกิดไหนเนี่ย
เก็บก่อน
อ๋อตรงนี้
เฮ้ยพี่วะพี่วะพี่วะครับมือผมแตกพี่วะผมขอชุดแล้วกันนะชุดผมแตกอะพี่
อะไรวะเฮ้ย
ผมขอชุดมาใส่
แล้วดาบตูล่ะ
ผมขอชุดมาใส่แล้ว
ดาบตูอยู่ไหน
ผมขอ
โอเค
ผมขอ ผมขอเสื้อมาใส่แล้วกัน
ได้ชุดละ
เสื้อพี่วะไม่ก็พัง
เฮ้ย
พังหมดอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่เอาไม่ ไม่เอาไม่เอา
แล้วอ่ะ
ไม่สู้
ไปละกูไปละกูไปละบ๊ายบาย
ไม่สู้ พี่ว่าไปถือดาบมาฟันผมอะพี่
กูหากูหาศพกูแป๊บ
แล้วกูมาเกิดตรงไหนเนี่ยเกิดบนนกเหรอเนี่ย
ขอ
อย่า
ขอมีตัวประกันก่อน
แม้ถือดาบถือดาบม่วงมา
ยิงกู ยิงกูไอ้นั่นตายแล้วเว้ย โจตายแล้วเว้ย
กู เออเอาด้วยเอาด้วยพี่เอาด้วย เออตัวประ
เออ
เหี้ยเลย
กันตัวประกัน
เรามีตัวประกัน
แม่งโคตรเหี้ยเลย
แต่ตะคอสมาว่ะ
โอ้โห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  เฮ้ย
ซัน ซานตาคลอสซานตาคุยหัวคอน
มาแล้วครับ
แม่งโอ้โหแม่ง lightsaber ดะฟาดทีโอ้โหแม่งชุดพังสามส่วนเลย
พังหมดอ่ะเออ อ่ะเอาไงต่อ
โอเคครับสวัสดีครับโอเคจบไปกับ Minecraft จบไปกับ
ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับ
จบกับอาร์คเฮ้ยฮัลโหล
อาร์คนะครับอาร์คนะครับ
จบไปกับ จบไปกับเกม ARK นะครับ
แล้วก็
Monster War นะครับกับการที่จับเอ่อตัวนี้จิงโจ้นะครับ
จิงโจ้
part หน้านะครับครั้งหน้าเราจะมาฆ่าพญาแมงมุมกัน เดี๋ยวเรารอติดตามกันดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe ช่องพี่ๆข้างล่างด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายครับบาย
บ๊ายบาย
บาย
แม่ง lightsaber โคตรแรงอ่ะ
เยี่ย
รออะไรอ่ะ
ง่วง
อืม
ฟันไม่จบใช่ไหมพี่วอฟ
ยังมีต่ออีกอ่ะ
ไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหม
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยหกโมงละ
Yeah.